ของน้องเอนี่ก็คือเรื่องของการที่ถูกหลอกไปทำคอลเซ็นเตอร์เปิดบัญชีม้าทำทุกอย่างเล่าให้โกบอยฟังหน่อยเรื่องคุณเป็นยังไง
ครับ ก็เริ่มต้นจากตอนแรกอะผมเป็นนักศึกษาชั้นปีที่3ครับช่วงนั้นที่โดนเป็นช่วงเดือนมิถุนายนปี 2567 ช่วงนั้นกำลังปิดเทอมของมหาลัยครับผมไปเจองานงานหนึ่งมันอยู่ในกลุ่มเทรดหุ้นครับคือด้วยความที่ผมเป็นคนแบบเล่นคริปโตอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยแล้วก็ไปเจอโพสต์อยู่ในกลุ่มเทรดเนี่ยนะครับว่าจัดหาคนเข้าร่วมงานสัมมนาเกี่ยวกับเทรดหุ้นพร้อมกับเรียนรู้กับนักเทรดมืออาชีพเลยครับ3วัน2คืนแต่ในโพสต์มีแค่นี้เลยฟรีค่าใช้จ่ายฟรีที่พักฟรีหมดทุกอย่างแล้วด้วยความที่ผมตอนนั้นผมเพิ่งกลับมาจากทำงานที่ภาคใต้มันไปก็ไม่เสียหายไปหาความรู้เราโตแล้วด้วยตอนนั้นคือมั่นใจว่าคิดว่าตัวเองสามารถดูแลตัวเองได้แล้วทีนี้ก็เลยทักไปถามว่ารายละเอียดยังไงเขาบอกว่ามันเป็นงานเปิดตัวเหรียญดิจิตอลสกุลใหม่ของคนจีนแต่ว่าไปอบรมที่จังหวัดสระแก้วผมก็ถามว่าทำไมต้องเป็นจังหวัดสระแก้วเขาบอกว่าเพราะมันใกล้เซิร์ฟเวอร์ที่เขาตั้งเซิร์ฟเวอร์แม่อยู่ที่กัมพูชานี่ผมก็โอเคไม่อะไรแล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดทั้งหมดเลยว่าเป็นไงบ้างผมก็ถามรายละเอียดหลายอย่างมากแต่เขาบอกว่าถ้าน้องยังไม่มั่นใจเนี่ยเดี๋ยวคุยกับหัวหน้าที่ดูแลงานไหมอันนี้เขาให้ add ไลน์คนนึงไปเป็นชื่อไลน์บอกว่าชื่อเทรนเนอร์โจครับแล้วเทรนเนอร์โจเนี่ยลักษณะรูปโปรคือดูดีเลยนี่ผมก็คุยเขาพิมพ์คุยว่าเอ้ยน้องวิดีโอคอลได้นะนี่พี่อยู่ออฟฟิศพอดีเลยเปิดกล้องกันแล้วก็เจอหน้าเขาเป็นรูปตรงปกไลน์จริงๆนี่เขาก็ถ่ายโชว์รอบบรรยากาศให้ดูมันเป็นบ้านขาวๆกำแพงแล้วก็มีคนนั่งทำงานแล้วก็มีบอร์ดเหมือนเป็นห้องประชุมแล้วมีบอร์ดเขียนผังงานสักอย่างหนึ่งแต่ผมไม่เห็นว่ามันเขียนว่าอะไรบ้างนี่เขาบอกเนี่ยกำลังทำเรื่องงานของวันมะรืนนี้แหละถ้าน้องสนใจเนี่ยถ้ายังไม่มั่นใจหรือคุยรายละเอียดนัดเจอกันก่อนได้ผมก็เลยนัดเจอที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็นัดเจอกันเที่ยงของวันที่5แล้วผมก็ไปรอเขาแต่บอกว่าเขาก็ไม่มาจนบ่ายๆเขาก็ทักมาบอกว่าเออน้องพี่ไม่สะดวกมานะแต่พี่ส่งผู้ช่วยไปแทนแล้วก็นี้ก็มีผู้หญิงโทรมาว่าให้มาเจอข้ามฝั่งฟิวเจอร์มาหน่อยไหมมาที่ตลาดรังสิตแล้วก็เจอเป็นผู้หญิงวัยสัก50บวกๆครับผมเขาบอกเขาเป็นผู้ช่วยเทรนเนอร์โจ้นะเนี่ยเขาจะมาดูแลเนี่ยลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยที่เขาก็บอกรายละเอียดเหมือนที่เขาแจ้งมาใน Messenger นั่นแหละว่าฟรีค่าใช้จ่ายแต่ว่ามีเรื่อง point เรื่องการเปิดบัญชีธนาคารเข้ามา เขาถามก่อนว่าผมใช้อะไรบ้างผมบอกผมใช้นี่นี่นี่อ่ะงั้นเปิดไอ้สองอันนี้กสิกรกับกรุงไทยเพราะว่าหนูยังไม่มีเดี๋ยวเราจะมีการเทรดหุ้นจริงๆด้วยผมก็ในใจก็มันเอ๊ะบ้างแต่ช่วงนั้นข่าวมันยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่ครับแล้วผมก็ว่าเอ๊ะไม่คงไม่มีอะไรหรอกก็เลยเปิดถ้าใช้แค่เพื่อเทรดของตัวเองก็แค่ของตัวเอง
อืม
นี่ผมก็เปิด2บัญชีกสิกรกับกรุงไทยก็คุยรายละเอียดเขาแล้วผมก็เชื่อเขาตกลงปรงใจลงสมัครงานก็เอาเขาอาจจะชวนผมไปแล้วก็เขาพิมพ์บอกว่าส่งว่าชื่อนี้นะว่า ลงทะเบียนร่วมงานนะน้องอายุเท่านี้เดี๋ยวน้องเปิดโรงแรมให้น้องด้วยเพราะน้องจะเดินทางเย็นนี้เลยงานคือบ่ายของพรุ่งนี้เขาส่งผมขึ้นรถตู้สาธารณะแต่ก่อนจะขึ้นรถตู้ผมก็เอะแล้วเรื่องบัญชีธนาคารผมเอาสมุดบัญชีธนาคารที่เปิดมาใหม่เอาไปเก็บใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ฟิวเจอร์อันนั้นไม่รู้อะไรแต่คิดว่าแบบอย่างน้อยไม่เอาไปก็อาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยหรือว่าถ้าเขาจะทำอะไรจริงๆอาจจะมีปัญหาหน่อยไหมไม่มีสมุดบัญชีผมก็
อืม อืม
save แล้วพยายาม save แล้วแต่หารู้ไหมว่ามันเป็นแอปธนาคารอยู่ในมือถือหมดแล้วผมก็นั่งรถขึ้นรถตอน
อืม
4:30 นเขาจ่ายค่ารถให้ทุกอย่างหมดเลยนี่ผมก็นั่งไปถึงสระแก้ว 3:30 นมืดเลยตอนนั้นลงที่สตาร์พลาซ่า
ครับ
แล้วผมก็เดินออกมาแล้วอยู่ก็มีคนโทรมาหาผมเป็นผู้ชายบอกว่าน้องอยู่ไหนพี่จะพารับไปโฮมสเตย์ไปพักก่อนว่างานวันพรุ่งนี้
ครับ
นี่พอคนขับรถมารับอ่ะก็เป็นขับรถพีเล็กสีแดงมานี่เขาขับพาไปไหนก็ไม่รู้มารู้ทีหลังว่ามันคือตลาดโรงเกลือเขาพาเข้าไปตลาดโรงเกลือ
อืม
แล้วไปอยู่ที่เต็นท์เต็นท์หนึ่งเปิดไฟข้างในเต็นท์เป็นเต็นท์ผ้าใบที่มีผ้าใบคลุมเต็นท์อีกทีหนึ่งครับแล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นทรงไม่ค่อยดีเลยเป็น10เลยหวั่นใจไม่ค่อยดีแล้วแต่อยู่ก็มีผู้ชายค่อนข้างภูมิฐานเลยเดินออกมาแล้วก็บอกสวัสดีครับพี่ชื่อนี้นี่นะพี่เป็นเจ้าหน้าที่งานเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปที่พักก่อนนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมีรถพาไปส่งที่โรงแรม
ครับ ครับ
ผมก็เดินตามไปเขาบอกเดินตามมาแต่ดิมันเริ่มไม่ชอบมาพากลแล้วคือไอ้วัยรุ่นที่นั่งกินเหล้าอยู่เดินคุมตามผมมา3คนแล้วก็เขานำหน้าไป
อืม
ว่าเดินไปที่มุมตลาดซึ่งมันก็มีไฟเรื่อยๆแหละแต่มันก็สลัวสลัวครับมันเป็นร้านขายต้นไม้เขาพาเดินเข้าไปผมก็ว่าเอ้ยพี่มันมีรีสอร์ทมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาบอกว่ามันมีอยู่ข้างในเดินตามไปเถอะข้างหลังร้านขายต้นไม้มันเป็นเหมือนม่านนี้เป็ดอยู่แล้วเดินแหวกเข้าไปข้างหลังเป็นป่าหมดเลย
อืม อืม
แล้วก็เดินที่ผมไม่ไปแล้วได้ไหมเดี๋ยวผมเปิดห้องนอนอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันโรงแรมเลยแล้วเขาบอกว่าเอ้ยไม่ได้ดิน้องพี่เปิดห้องให้น้องไว้แล้วอย่างเงี้ยงานก็เสียค่าใช้จ่ายฟรีดิผมก็ไม่ยอมตอนแรกผมก็ไม่ไปแล้วจนไอ้ที่เดินคุมมามันจับแขนข้างๆผมแล้วว่าเดินไปถ้าไม่อยากเจ็บตัวอย่างเงี้ย
อืม เออเออเออ เอาแล้ว
คำคือตอนนั้นคือขนลุกซู่หมดแล้วว่าผมกำลังเจออะไรอยู่ตอนนั้นคือป่าสองข้างหมดแล้วครับมันมืดทุกอย่างมืดหมดเลยแล้วเขาก็เดินตามไปแล้วก็จนข้างหน้ามันจะมีแคร่แล้วก็มีคนนั่งอยู่2คนแล้วผมก็นั่งถามว่าแบบพี่มาสัมมนางานอันนี้ของผมใช่ไหมนี่เขาบอกว่าเปล่านะน้องนี่แล้วพี่มาทำอะไรเขาบอกว่าคือพี่มาทำงานแต่ว่าไอ้คนข้างหลังก็บอกว่ามึงคุยอะไรกันมีมึงเข้ามาแล้วพี่ทำไมใช้คำหยาบจังเลยผมไม่ไปแล้วได้ไหมตอนนี้ผมพยายามบอกเขารอบๆไม่ยอมแล้วนี้ก็พูดว่านั่งเฉยๆถ้าอยากมีชีวิตอยู่
อืม อ๋อ
ผมโดนงี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ไปเจอเลยครับคุยกับพี่เขาอีกว่าพี่เขาจะพาเราไปไหนแล้วนี้พี่คนข้างๆก็บอกว่าน้องเงียบก่อนอย่าเพิ่งคุย
ไอคนที่พูดนี่คือ
คนที่นั่งอยู่บนแคร่กับผมดูทรงน่าจะเป็นเหยื่อเหมือนกันครับผ่านไปสักพักไอคนที่นำผมมาที่ดูดีหายไปแล้วก็มีเสียงที่นั่งอยู่มันจะเป็นสังกะสีกำแพงสูงๆอยู่ก็มีเสียงเคาะจากอีกด้านหนึ่งสังกะสีก็ถูกเปิดออกมาครับ
อืม อื
แล้วก็มีคนถือบันไดลิงมาจากข้างหลังผมจากทางร้านขายต้นไม้ที่มา
อืม
แล้วก็พาดกำแพง
โกบอยถามหน่อยลักษณะของกำแพงมันเป็นกำแพงสูงประมาณ 3-4 เมตรสะพานที่พาดเนี่ยก็คือบันไดที่พาดเนี่ยสองฝั่งไหมหรือว่าพาดแค่ฝั่งเดียวแล้วก็
ครับ บันไดลิง ใช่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  ใช่ใช่ครับสองฝั่งเป็นสังกะสีแล้วข้างในสังกะสีจะเป็นปูนเหมือนสอดไส้ด้วยปูน
ครับ
แล้วพอข้ามไปเสร็จปั๊บอ่ะไม่นานสัก1-2 นาทีก็มีรถตู้มารับแต่ว่าผมไม่ได้ไปด้วยเขาเอาสองคนนั้นขึ้นไป
แล้วคุณล่ะ
ผมอยู่กับ3คนที่เอามาพาผมมาผมก็คุยจ้อเลยว่าพี่มันคืออะไรยังไงอธิบายให้ผมฟังหน่อยไหมแล้วก็บอกว่ามึงอย่าพูดมากถ้าไม่อยากเจ็บตัว
อืม ย้ำนะคุณผู้ชมนะไอ้3คนที่พาคุณมานี่คือคนไทยด้วยกันจำหน้าได้ไหม
เจนเลย จำได้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่บอกไปมึงคนไทยด้วยกันและทำกับคนไทยนี่สำหรับผมแล้วมันเป็นอะไรที่ระยำมากๆ
ประมาณ10 นาทีก็มีรถมอเตอร์ไซค์มารับขับมา2คนแล้วก็ให้ผมขึ้นไปแล้วก็ประกบเป็นแซนด์วิชเลยข้างหน้าข้างหลัง
อืม อืม
มีขับพาผมไปบ้านพักก็เข้าไปบ้านพักลักษณะเป็นตึกแถว2ชั้นลิฟต์พ่อบ้านก็ลงมารับผมแล้วก็บอกว่าพาเด็กใหม่ไปที่ห้อง
ครับ
แล้วพ่อบ้านก็บอกว่ามึงยังไม่รู้อีกเหรอมึงไม่อยู่ที่ไทยแล้วอย่างเงี้ย ผมตอนนั้นคือทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นคือตัวชาร้องไห้ก็ร้องไม่ออกนี่ผมก็เดินขึ้นไปเสร็จปั๊บนั่งอยู่ในห้องมืดๆไม่มีพัดลมไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยจะมีแสงทุกครั้งก็คือมันเปิดประตูมาถึงมีแสงไอ้สองคนที่พาผมมามันก็เข้ามากันแล้วทีนี้มันก็มาเอาประชาชนผมกับโทรศัพท์
อืม
ผมไม่ยอมผมไม่ให้ยังไงก็ไม่ให้นอนทิ้งตัวแบบกอดแล้วก็ทิ้งตัวขดขดอยู่มุมห้องเลย
อืม
จนพี่คนหนึ่งอ่ะไปเรียกพ่อบ้านมาพ่อบ้านกระชากแขนผมหนึ่งข้างแล้วก็ดึงหิ้วปีกผมขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ตบหนึ่งที
เอาละเริ่มแล้วนะ
ได้บัตรไปหนึ่งใบแล้วผมก็โวยวายว่าพี่ทำเหี้ยอะไรเนี่ยว่าพาผมทำไมผมอยากกลับบ้านแล้วก็ร้องฟูมฟายเป็นเด็กทีนี้มันก็กระชากอีกข้างหนึ่งจนหน้าผมหันออกมาอย่างนี้มันก็โดนตบอีกด้านหนึ่งครับพอมันได้บัตรชนไปหมดปั๊บมันก็หายไปทั้งหมดเลยร้องไห้อยู่งั้นมันก็เข้ามาใหม่มันก็เอามาให้สแกนหน้าซึ่งที่อ่านรายละเอียดในโทรศัพท์ก็คือการเปิดบัญชีเพิ่มเป็นบัญชีของธนาคารอาคารสงเคราะห์กรุงศรีอยุธยา TTB ธนชาติ
อืม
แล้วก็เมคของ KBank ครับปั๊บมันก็ให้สแกนหน้ามันทำร้ายมันขู่หลายอย่างว่าถ้ายังอยากมีชีวิตรอดอะให้ทำตามกูจนเช้าไอ้คนที่ไปรับผมอะมาเตะเบาๆมึงตื่นไปล้างหน้านี่ผมก็ถามว่าจะพาผมไปไหนอย่างเงี้ยว่าไม่ต้องถามมากมันขับพาไปไม่ไกลมากครับถึงเป็นคาสิโนขึ้นไปชั้น15คาสิโนขึ้นลิฟต์ข้างๆของคาสิโนครับลักษณะที่เข้าไปเนี่ยเป็นทางเดินแต่มีห้องสับๆย่อยอีก 2-3 ห้องครับแล้วมันก็พาผมเปิดเข้าไปห้องห้องหนึ่งแล้วซึ่งข้างในนั้นมีคนอยู่ประมาณ20คนได้เลยครับแล้วทีนี้ก็ปล่อยผมข้างในนั้นไอ้คาสิโนนี้ชื่อคลาวคาสิโนครับ
ครับ คลาวคาสิโนครับ
ครับผมแล้วทีนี้พอเข้าไปในห้องอ่ะผมก็ร้องไห้แล้วนี้ผมก็ถามข้างในนั้นว่าแบบพี่ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันทั้งหมดนั่นอ่ะตั้งใจมาขายบัญชีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังจะ search ใน Google นะฮะกำลังจะเข้าไปดูในแผนที่เดี๋ยวจะใช้แผนที่ประกอบนะครับก็จะเป็นลักษณะว่าบริเวณจุดตัดอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไรข่าวคาสิโนนี้ถือว่าใกล้อะคือมันเส้นแบ่งอะมองฝั่งไทยก็เห็นนี่เขาคร่าวๆให้ดูนะตัวตึกจะสีเขียวๆหน่อย
ครับ
คุณเข้าไปเสร็จแล้วยังไงต่อฮะ
เป็นคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละทางชั้นคนทำงานเหมือนนั่งทำงานออฟฟิศกัน
ครับวันนั้นคุณขึ้นไปคือตึกตรงนี้
ใช่ครับแต่เข้าทางด้านข้างแล้วพออยู่ในนั้นที่ผมเห็นมีคนหนึ่งที่โดนหลอกมาเหมือนกันเนี่ยที่เขาว่าป้าแกมาจากบุรีรัมย์นี่แกก็บอกว่าหนูป้าอยู่มา
ตึกนี้เลย อืม
2-3 วันแล้วลูกอยู่เฉยๆเถอะเดี๋ยวจะเจ็บตัว
โอ้โห
คนที่ไม่ยอมคนที่โดนหลอกมาคือเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาทำอะไรแบบนี้ครับมีคนจีนเข้ามาในห้องแล้วก็ถือโทรศัพท์มาให้สแกนหน้า
อืม
แล้วก็อ่านที่ตรงสแกนมันเป็นการสแกนเพื่อ login เข้าสู่ระบบแอปธนาคารในโทรศัพท์ก็ทำอย่างนั้นหลายๆครั้งคือหลายแอปเสร็จปั๊บก็มีไอ้สองคนนั้นเดิมพาลงข้างล่างขับมอไซค์กลับบ้านพัก
ครับ อืม อืม
เหมือนเดิม8 โมงเช้าวันที่7ไปที่ออฟฟิศสแกนหน้า
อืม อืม
นี้เริ่มเป็นสแกนหน้าเรื่องโอนเงินแล้วทีนี้มันมีประเด็นคือตั้งแต่วันที่7คือวันที่2ที่ผมได้สแกนหน้าคือธนาคาร
ครับ
TTB โดนอายัดแล้ว
เริ่มอายัดแล้วเริ่มอายัดบัญชีคุณแล้ว
ครับผมแล้วทีนี้พวกมันเข้ามาหาเรื่องผมคือพนักงานออฟฟิศที่เอามาสแกนหน้าเป็นคนไทยแน่ๆเลยเขาเดินเข้ามาว่ามึงโทรไปอายัดบัญชีเหรออย่างเงี้ยผมจะโทรได้ยังไง
อืม อืม
แล้วผมไม่รู้ผมไม่ได้ทำพี่ผมทำอะไรไม่ได้ผมอยู่อย่างเงี้ยพี่ก็เห็นอันนี้ปั๊บเขาก็เดินเข้ามากับการ์ดโทรศัพท์หา call center ของ TTB ให้ผมอะสั่งปลดอายัดบัญชี
อืม
พนักงานธนาคารก็บอกว่าตอนนี้บัญชีของคุณนี่โดนระงับโดยปปง.เพราะว่ามีการเงินที่ผิดปกติจะโดนล็อก3วันถ้าไม่มีหมายแจ้งความหรือใครผู้ร้องทุกข์อ่ะก็จะปลดให้ปกติ
ครับ อืม อืม
ทีนี้พวกมันก็รู้แล้วผมไม่ได้ทำมันก็เดินออกไปเงียบๆเสร็จปั๊บผมก็หวั่นๆแล้วว่ามันเอาบัญชีไปทำอะไรบ้างชื่นใจอย่างหนึ่งคือโดนอายัดแล้วก็เลยคิดว่ามันจะอายัดทุกบัญชีเร็วเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยอยู่อย่างนั้นก็ยังสแกนหน้าธนาคารอื่นอยู่
อืม
ในวันนั้นจน5 ทุ่มวันที่7ก็เหมือนเดิมจนวันที่8 โมงก็ไปออฟฟิศแล้วก็วันที่8ก็มีประเด็นอีกก็คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาโดนอายัดอีกมันก็ให้ผมทำเหมือนเดิมเลยมันเข้ามามึงอายัดบัญชีเหรอแล้วก็โทรหาคอลเซ็นเตอร์ของกรุงศรีแล้วพอคุยเหมือนเดิมปปง.อายัดแล้วนี่อยู่คอลเซ็นเตอร์ก็พูดว่าคุณนี่นะคะตอนนี้บัญชีของคุณเนี่ยมีการแจ้งความเข้ามาแล้วคะจากสภ.อำเภอเมืองอุดรทีนี้ผมหลุดแล้วพอไอ้พวกนั้นได้ยินงั้นมันก็ตัดสายทิ้ง
อืม อืม ยอดการเสียหายประมาณเท่าไหร่เขาจะแจ้งไหม
ไม่แจ้งครับพนักงานคอลเซ็นเตอร์กรุงศรีคือยังบอกเลยว่าคุณนี่สะดวกจดเบอร์ตำรวจเจ้าของคดีไหมคะอย่างเงี้ยเขา
มันเลยตัดสายทิ้งมันเปิด speakerphone ฟังด้วย
เปิด speak ตลอดครับใช่ครับแล้วพอนั้นเสร็จปั๊บมันออกไปปั๊บผมก็หลุดผมทำลายทุกอย่างหมดจนกาดมันเดินเข้ามาชักกระบองปั๊บกระบองสั้นๆแล้วทีนี้ลุงที่นอนข้างๆผมอ่ะเขาบอกว่าเอ้ยมึงใจเย็นดิน้องมันยังเด็กอยู่เดี๋ยวกูคุยให้นี่ปั๊บผมก็ไม่คุยแล้วอีกด้านนึงมาทำคอลเซ็นเตอร์กันอยู่ใช่ไหมครับผมก็ทุบเหมือนสร้างความรำคาญปั๊บกาดเปิดกระบองเป็นกระบองไฟฟ้าครับ
อ่า ฮะ
เปิดมามีสะเก็ดไฟอยู่ตรงปลายๆ
อ่า
ปั๊บเดินเข้ามาจะมาหวดผมแล้วป้าบุรีรัมย์ก็นอนอยู่ข้างๆผมแกมาจับมือกาดไว้ทีนี้ปั๊บมันก็สู้ไปสู้มามันก็เสยจิ้มเข้าไปหน้าท้องป้าแล้วนอนขดเป็นกุ้งกระตุกเป็นจังหวะเลยผมเห็นตอนนั้นคาตาทุกคนในห้องคือ
อ่า
<laughs> แบบหดหู่เลยครับ
อ่า
ผมคิดอย่างเดียวว่าถ้าไม่ได้กลับไปขอตายเลยได้ไหม
โอ้โห
ผมหดหู่ถึงขั้นนั้นแล้วเพราะว่าอยู่อย่างนี้มันทรมานกว่าไม่รู้มันจะเอาผมไปทำอะไรคืนของวันที่8เนี่ยมีเด็กเข้ามาใหม่อันนี้เป็นเด็กโดนหลอกเป็นน้องม.6 ที่เพิ่งแอดมิชชั่นติด
โอ้ยตายห่า
เข้ามาในห้องผมร้องไห้ฟูมฟายสภาพเดียวกับผมเลย
อารมณ์จากไม่กี่วันที่ผ่านมาที่เราถามพี่ก็โดนเหมือนกัน
ครับ ครับ
พี่เป็นใครพี่ก็โดน
ครับ
มันจะเป็นทอดๆเลยและไอ้น้องคนนั้นยังไงต่อฮะ
ก็โดนเหมือนผมเลยแต่ผมบอกว่าให้เขาไปเถอะเราขัดขืนไม่ได้อย่างเงี้ยก็มีสายเข้ามาโทรหาพ่อบ้านเป็นคนจีนเพราะเขาอุทานเป็นภาษาจีนแล้วฟังไม่รู้เรื่องแต่ก็พูดในสายเพื่อจะสนทนากับไอ้ตัวพ่อบ้านเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแล้วผมว่าพูดภาษาอังกฤษได้ผมฟังออกแต่ผมก็ไม่ได้พูดอะไรมันพยายามใช้ translate 2เครื่องโทรศัพท์ต่อกันให้คนจีนพูดแล้วก็
อืม อืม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 
ว่าแปลว่าอะไรนี้ปั๊บใน translate ของเครื่องมันแปลอะไรไปทั่วเลยแล้วนี้ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่นะเขาไม่ได้พูดว่าไก่หิวเหล้าเขาพูดว่ารออีก2วันเนี่ยจะนัดมาเอาเงินพอพูดอย่างเงี้ยว่าเอ้ามึงฟังออกก็ไม่บอกเออพูดอย่างเงี้ยเออกูต้องบอกมึงไหม
อ่าอ่า
แต่ผมไม่ได้พูดออกไปเลยผมก็นั่งเงียบๆผมอย
อ่าอ่า แหมมันก็ยังใจดีนะเอนะก็ยังแปลให้เขาอีกหน่อยนะ
ากตายตอนนั้นคือผมยังไงก็ได้เอาผมออกจากตรงนี้ทีด้วยไม่ว่าวิธีการไหนเลยแล้วก็คุยกับน้องเนี่ยคุยว่าน้องคลายกังวลแต่ก็เราไม่ได้ช่วยหรอกน้องมันก็หลุดในตอนเช้ามาปั๊บมันก็ขังผมไว้ในห้องงั้นแต่เอาตัวน้องไป
ครับ
ก็ขังผมไว้งั้นแล้วก็พาน้องกลับมาตอน5 ทุ่มวันที่9ที่10ขังผมอยู่เฉยๆในห้องมืดๆเหมือนคิดว่าในใจนะที่ขังเพราะว่าผมหมดประโยชน์ทางเรื่องของบัญชีโดนอายัดหมดแล้ว
อาหารการกินมาให้คุณกินอะไร
ให้ข้าวครับข้าวกับแกงจืดไข
แค่อ๋อให้ข้าวแกงจืดไก่
่ทอด ครับผม
ทั้งสามมื้อเลย
ไม่ครับมีมื้อเดียวแค่เอามาให้แค่ตอนบ่ายโมงตรงแต่เป็นหม้อแล้วก็รวมแล้วก็หม้อน้ำซุป2อัน
คุณหลบมาได้ยังไงคุณหนีมาได้ยังไงเห็นบอกว่าหนีมาได้ด้วย
ก็ที่มันขังอย่างนั้นสักพักกลางคืนดึกๆของวันที่10อ่ะไอตัวพ่อบ้านเข้ามาคุยถ้าเกิดกูเป็นคนพามึงมาต้องรู้ว่ามึงกำลังเรียนอยู่ในแรกอ่ะกูไม่พามึงมาหรอกหัวหน้ากูจ่ายค่าหัวให้ไอคนที่พามึงมาแล้ว
ในหน้าไปแล้ว
ใช่ครับเนี่ยแล้วเขาให้ข้อเสนอว่าเนี่ยมึงจะช่วยงานกูไหมกูมีงานเล็กๆน้อยๆให้ทำผมก็ไม่ทำผมว่าไม่ทำพี่ผมอยากกลับบ้านปล่อยผมเถอะแล้วมันก็บอกไม่ได้ที่ขังมึงอยู่อย่างเงี้ยอีก2วันอ่ะบอสกูจะส่งมึงไปพนมเปญ
โอ้โห
ถ้ามึงอยู่ช่วยกูอ่ะกูจะคุยกับบอสให้ว่าให้มึงทำงานกับกูได้ตอนนี้ผมว่าผมทำงานอะไรที่ให้ผมทำคอลเซ็นเตอร์ผมไม่ทำแล้วพี่ไม่มึงอยู่กับกูนี่แหละอยู่เหมือนไอ้เม่นกับไอ้แบงค์ชื่อไอ้สองคนที่รับผมแหละนี่ปั๊บมันก็เอาผมไปอีกห้องเนี่ยกูมีงานได้ทำ
อ่า ทำอะไร
ชั่งยาบ้าชั่งยาไอนับเม็ดยาบ้าใส่ซองครับชีวิตคือพลิกเลย
โอ้โห
ครับ
ในนั้นนี่เนี่ยนะ
ครับให้ผมอยู่ในนั้นแล้วมันมีใบออเดอร์มาว่าใส่ไอซ์เท่าไหร่กี่กรัมมีเครื่องชั่ง
โอ้โห
ผมยังเหลือเชื่อเลยว่ามันเหลือเชื่อได้อีกขนาดมาถึงตรงนี้ก็เหลือเชื่อแล้วกันว่า
พีคของพีคนะ
ผมต้องมานั่งชั่งยาบ้าพอทำเสร็จมันก็ให้ผมนอนในนั้นเลยอยู่นั้นแล้วพวกมันก็นั่งเสพยากันบ้างหรืออะไรกันบ้างแต่มันก็เริ่มคุยเล่นด้วยแล้วมันคิดว่าผมเชื่องแล้วมันก็เล่าให้ฟังว่ากูก็โดนแบบมึงมาก่อนนี่แหละกูกลับไปกูไม่มีอนาคตกูโดนคดีไป10 ล้านเลยแต่แหละผมก็ทำอย่างนั้นทำชั่งยาอยู่ในห้องนั้นอย่างเดียวกับลงมาเข้าห้องน้ำได้แค่นั้น
อืม มีหน้าที่ช่างยาแล้วตอนนั้น
แค่นั้นเลยมันไม่ให้ผมออกไปไหนเลย
ครับ
ผมทำอย่างนั้นได้3 วัน
อืม
จนคืนหนึ่งของวันที่12ตี 2ตี 3อะกำลังชั่งยาเสร็จผมว่าจะเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวผมจะไปนอนแล้ว
ครับ
ห้องน้ำมันมีคนเข้าอยู่ผมก็ยืนรอๆแล้วก็มองไปแบบข้างหน้าประตูมันเป็นเหมือนประตูบ้านคนจีนแบบลูกกรงปิดเข้าอย่างเงี้ยครับ
อ่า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 
ผมว่าเดินออกไปดูว่าแบบประตูล็อกไหมแล้วประตูซึ่งไม่ได้ล็อกจริงๆครับ
โอกาสมาแล้ว
คิดอะไรไม่ออกดังนั้นแค่ว่าเปิดแล้ววิ่งก็เลยเปิดแล้วก็วิ่งสุดชีวิตเลยวิ่งไม่รู้ทิศทางเลยวิ่งไปทางไหนก็ได้ให้ลักษณะการคิดคือไม่เลี้ยวกลับเป็นวงกลมอ่ะจนไปอยู่หน้าหอพักหอหนึ่งมีน้ำพุมันมีคนไร้บ้านนอนอยู่เป็นสิบเลยครับผมเลยไปหามุมพุ่มไม้
อืม อืม ครับ
แล้วก็นอนตรงนั้นยันเช้าครับ
น้ำพุตรงนี้ปะ
ไม่ใช่ครับมันเป็นน้ำพุเล็กๆเองครับ
บอกเป็นน้ำพุเล็ก
น้ำพุประดับหน้าหอหน้าโรงแรมสักอย่างหนึ่งครับตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นมา 6-7 โมงก็ตั้งสติอยากเจอคนไทยตอนนั้นคือไม่รู้อะไรคืออยากเจอคนที่คุยด้วยรู้เรื่อง
ๆอืม
ก็เลยแบบถามทางมีร้านอาหารไทยไหมผมคิดว่าร้านอาหารไทยอย่างน้อยมันต้องมีคนไทยแหละวะ
ถูก
ก็เดินตามไปแยกนี้ปั๊บยังไปเจอร้านผมแบบเข้าไปผมก็สวัสดีครับนี่บอกว่าอ้าวสวัสดีคนไทยเหรอลูกมาเที่ยวเหรอตอนนั้นคือน้ำตาไหลหมดเลยครับก็เข้าไปเล่าทุกอย่างให้เขาฟังหมดเลย
อืม อืม
ถามว่าแล้วจะเอายังไงต่อเนี่ยให้ไปส่งที่ด่านไหมอะไรอย่างเงี้ยผมเลยว่ายืมโทรศัพท์พ่อตอนทำใจอยู่เป็นวันๆเลยว่าจะบอกคุณพ่อดีไหมเพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่อายุจะ60แล้วครับ
ไม่บอกพ่อแล้วคุณจะบอกใคร
คิดว่าน่าจะบอกญาติอะไรอย่างงี้ก่อน
คือจะหาวิธีเองที่ว่าถนอมจิตใจไม่ให้เขาอาจจะช็อกหรืออะไรงั้นหรอ
ใช่ ไม่รู้จะเริ่มยังไงเลยครับเป็นห่วงความรู้สึกพ่อแม่มากที่สุดเลย
ผลปรากฏว่าเลือกที่จะบอกใคร
ก็ต้องบอกคุณพ่อนั่นแหละครับ
นั่นแหละคือผู้ปกครองคุณดีที่สุดแล้วคุณจำไว้พ่อกับแม่เนี่ยคือที่สุดแล้ว
ได้ทำใจดีๆนะว่าตั้งสติก่อนอ่ะแล้วก็เล่าให้แกฟังแล้วแกก็พูดมาให้ได้ไปรับเลยไหมรับตอนนี้เลยไหม
อืม อืม
นี่เดี๋ยวบันขับรถไปเลยผมไม่รู้จะกลับยังไงผมไม่รู้จะข้ามกลับยังไงแล้วพ่อก็บอกว่าให้ป้าเขาไปส่งที่ด่านได้ไหมอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นผมกลัวไปหมดแล้วความเข้าใจของผมคือตอนนั้นผมมีคดีคิดว่ามีหมายจับ
อืม และหลังจากนั้นเลือกวิธียังไง
แกมีลูกชายแล้วลูกชายแกบอกรู้จักคนเขมรที่พาข้ามกลับได้
อืมอืม
แต่ไม่ใช่ทางเดิมนี้ก็เป็นอีกทางใหม่
โอ้ กำลังจะกลัวเลยว่าถ้าเกิดเป็นทางเดิมและสวนกับไอ้ตัวนั้นจะทำไงวะ
เป็น ทีนี้เป็นทางแบบโล่งๆไม่ใช่ป่าแต่เป็นทานน้ำเดินข้ามแพเป็นกำแพงสูงๆเหมือนเดิมแล้วมีสังกะสีแบบมุงอย่างเงี้ยยาวตลอดทางเลยครับอยู่อย่างงี้ปั๊บก็มีสังกะสีก็เปิดแง้มออกมา
เออ อืม
มีคนผลักออกมาอย่างงี้แล้วก็มีคนบันไดลิงเหมือนเดิมผลัก
ครับ
แล้วก็ปีนขึ้นลงหลังคาก็ปรากฏว่าออกมาเป็นล็อกตลาดปั๊บ
เราเหยียบแผ่นดินไทยแล้ว
ก็คิดว่าตรงนั้นเป็นไทยแล้วแหละครับ
รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ตอนนั้นยังไม่รู้สึกอะไรครับจนกระทั่งเดินมาตลาดแล้วเจอคุณพ่อมารอรับอยู่คุณพ่อมาตั้งแต่เมื่อคืนนั้นเลย
เออ อ๋อ
พอมาขับรถมารออยู่หน้าตลาด
เออ
นี่ <laughs> พ่อคือร้องไห้หมดเลยก็
โอ้ยเหี้ยโหดชิบหายเลยนะ
ผมไม่รู้ผมรอดกลับมาได้ยังไงผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะกลับมาได้ด้วยซ้ำสถานะที่ผมอยู่ตอนนั้นอะผมแค่ยังไงก็ได้ให้ผมหายไปจากตรงเนี้ยผมตายก็ได้หรือจะยังไงก็ได้
คนไทยยังไงก็คืออย่าทำแบบนี้เลยอ่ะผมว่าต่อให้ไอ้พ่อบ้านนะคุณบอกว่าคุณกลับไม่ได้ผมไม่เชื่อหรอกขอให้คุณมีเจตนาที่ดีคุณอย่ากระทำความผิดซ้ำอ่ะยิ่งทำยิ่งลึกยิ่งทำยิ่งลึกผมว่ามันก็ลำบากแต่ถ้าเกิดหาโอกาสกลับมาอย่างน้อยๆเนี่ยคนไทยด้วยกันเว้ยอย่าทำกันเลย
ผมไม่รู้แต่ยังไงผมก็รู้สึกว่าถ้าผมไม่ตายที่นี่ยังไงผมก็อยากกลับมาไทยให้ได้ครับ
แล้ว
เพราะว่า
สรุปตอนนี้ขั้นตอนคุณได้กลับบ้านแล้วตอนนี้คดีคุณมีแล้วทำยังไงกับมัน
ก็ตั้งแต่กลับมาก็ไปลงบันทึกประจำวันตอนแรกจะไปแจ้งความที่คลองลึกเลยแต่ทีนี้สารวัตรที่คลองลึกเขาแนะนำว่าให้กลับไปแจ้งที่กองปราบไหมเพราะบ้านอยู่กรุงเทพด้วยกองปราบไม่รับทำคดีครับโก
ครับ เพราะ
ไปเล่าเรื่องแบบที่เล่าให้โกฟังนั่นแหละกองปราบเขาบอกว่าหนูดูไม่เสียหายดูไม่ใช่ผู้เสียหาย แล้วก็มีหนูคนเดียวด้วยถ้าเกิดมีคนหลายๆคนนะค่อยได้รับทำให้อยู่แล้วก็ยอดเงินก็ไม่ได้เสียถึง10 ล้านแล้วหนูก็ไม่ได้เสียเงินอะไรด้วย <laughs> ตอนนั้นคือผมแบงค์ในหัวมากเลยโกว่าแบบ
รู้สึกแย่ใช่ไหม
รู้สึกแย่
แต่คุณผู้ชมครับผมบอกนิดนึงครับในเรื่องของกองปราบเนี่ยต้องบอกเลยว่างานเขาเยอะมากรูปแบบของน้องเอเนี่ยโกบอยจากความเข้าใจกองปราบเนี่ยเขาจะต้องทำงานที่รวบรวมผู้เสียหายเป็นหลักร้อยเขาถึงดำเนินการให้
อืม ครับ ครับผม
อย่างแรกเรื่องของยอดเงินก็เหมือนกันถ้ายอดเงินมันไม่มียอดเนี่ยอยากให้เข้าใจกองปราบไอ้ตรงเนี้ยโกบอยเข้าใจตัวกองปราบเอง
ครับผม เข้าใจ โอเค
ขั้นตอนของน้องเนี่ยควรที่จะมาแจ้งในพื้นที่เพราะว่าเราโดนอะไรยังไง
ครับผม ครับผม
นะครับหรือแจ้งตำรวจทั่วไปก็ได้ถ้าเขารวบรวมผู้เสียหายได้เยอะเนี่ยคดีเนี้ยเราจะเอาเข้ากองปราบ
อือฮึ กองปราบบอกให้กลับไปที่พื้นที่ที่รับเรามาคือคลองลึกคลองลึกก็เลยรับทำเป็นคดีให้ครับผมตอนนี้ก็กำลังตามคดีตัวเองเรื่อยๆครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่แต่ว่าสารวัตรที่คลองลึกคือดีกับผมมากๆสารวัตรวิไกรครับพันตำรวจตรี
ครับ เขาชื่อ พันตำรวจวิไกร
ครับผม
โอ้น่ารักน่ารักน่ารักเขาช่วยเหลือคุณตลอด
แก ช่วยหลายอย่างส่งเรื่องทำหนังสือไปที่พม.พัฒนามนุษย์แบบเผื่อผมได้รับการคุ้มครองอย่างเงี้ยพม.ก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะรับยังไงได้บ้างแต่ผ่านมา8
ครับ
เดือนแล้วก็เงียบอยู่ครับ
พม.โกบอยเคยไปสัมภาษณ์พม.ด้วยนะลองพิจารณาดูเคสนี้ให้หน่อยนะครับแต่ดูคลิปนี้อยู่ วันนี้มีเอกสารมาด้วยขอโกบอยชมหน่อยครับมันมีอะไรยังไงบ้างเนี่ย
ครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างของหมายเรียกที่โดนครับผม
อันนี้หมายเรียกที่
ที่ขอนแก่น
คุณเขาอายัดบัญชีคุณ
ครับผม
รู้ไหมว่ายอดผู้เสียหายเท่าไหร่ประมาณรวมๆกัน
โอ้ถ้าตอนนี้สัก3 4 5 แสนแล้วครับ
โอ้ดูดิเห็นไหม
อันนี้คือที่กลับมาเลย14
อันนี้เป็นบันทึกประจำวันใช่ไหมครับรู้แจ้งถูกหลอกลวงให้เปิดบัญชีฝากเงินนะครับเอกสารฉบับนี้แสดงว่าว่าที่พันตำรวจตรีวิไกรศรีวสุดได้รับแจ้งความของท่านแล้วนะครับขอบคุณท่านสารวัตรวิไกรด้วยนะฮะน่ารักมากและนี่คืออะไรครับ
อันนี้14เป็นบันทึกประจำวันเฉยๆกลับไปกองปราบแล้วก็19กลับมาที่คลองลึกครับเป็น2ใบนี้
ครับ 19นี่ก็คือเป็นใบแจ้งความไปแล้วนะครับนี่เป็นใบแจ้งความเป็นเรื่องเป็นราวเลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะครับ
ไปแจ้งความ สอบสวน เป็นแชทที่คุณพ่อตามผมเหมือนกันใน Facebook
กลับมาบ้านได้แล้วตอนนี้อยู่ไหนคุณผู้ชมครับแล้วแดโทรมาโทรนะครับตอนวันที่9มิถุนาเวลาเกือบจะตีหนึ่งเที่ยงคืน50 นาทีแล้วคุณไม่ได้รับสายด้วย
รับไม่ได้โทรศัพท์ไม่อยู่กับผมนะครับตอนนั้น
เพราะโทรศัพท์ไม่ได้อยู่กับตัว
ความแย่คือไอ้ตัวพ่อบ้านหรือใครที่นั่นอ่ะมันส่งรูปไปหลอกพ่อผมว่าทำงานอยู่ด้วย
โอ้ พ่อก็รู้สึกแปลกๆอีกนะครับวันที่ 9 ก็ยังโทรมาอยู่ตอนบ่ายสอง
มันปั่นมากเลยครับ เพราะผมส่งแต่รูปไม่ได้เขียนอะไร จนกระทั่งคุณพ่อ
พ่อบอกให้รับโทรศัพท์ด้วย
แกก็เริ่มแปลกๆแล้วว่าทำไมส่งแค่นี้เพราะว่าให้ถ่ายหน้าตัวเองส่งให้มาหน่อยได้ไหมเนี่ยมันมี
ถ่ายรูปหน้ามาให้แดดูหน่อยก็แค่นี้แดจะได้ไม่ต้องพาแม่ไปแจ้งความถ่ายส่งมาเลยนะรูปที่ถ่ายมาคือน้ำตาคลอเลย
ครับ
โอเคดูแลตัวเองดีล่ะแล้วจะกลับบ้านวันไหนแดถามมันทรมานจิตใจมากคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ
อันนี้เป็นคนชื่อตาลครับที่มารับผมทะเบียนหลอกผมไป
เป็นนายหน้าที่รับคุณไปตอนนี้แจ้งกับตำรวจเรียบร้อยแล้วที่เจอที่รังสิตนี่ฮะแจ้งความโกบอยได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงโปรดระมัดระวังด้วยส่วนอันนี้อะไรครับ
ใช่ครับ อันนี้ใบที่ส่งให้พม.คัดกรองว่าเรื่องค้ามนุษย์ครับ
ต้องบอกเลยว่าความน่ารักของท่านสารวัตรวิไกรศรีวสุดนะฮะท่านน่ารักและเมตตากับน้องมากนะท่านขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณจริงๆครับโกบอยถามนิดนึงสิครับหลังจากนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมีการคุกคามหรือว่ามีการติดต่ออะไรมาไหมครับ
ครับ จากพวกมันไม่มีครับแต่เป็นการใช้ชีวิตที่ลำบากขึ้นมากๆครับผมกำลังจะเรียนจบแล้วทีนี้บัญชีธนาคารจะใช้ไม่ได้เลยแค่ตอนนี้ผมทำงานเซเว่นผมยังทำไม่ได้เลยครับกว่าคดีจะจบก็ไม่รู้อีกกี่ปียาวๆก็ผมมีคุณอาที่เป็นทนายเขาก็บอกว่าแบบต่ำๆก็3 4 5 ปีนู้นเลยแบบกว่าเรื่องจะจบในหัวที่ว่าตอนนี้อายุ22แล้วว่ามีครอบครัวสร้างบ้านสร้างฐานะคือมันค่อนข้างแบบยากมากๆเลย
แปลว่าเอกกังวลตอนนี้ณปัจจุบันเองไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้แบงค์ไหนก็ทำไม่ได้
ทุกแบบ ใช่ครับ
เรื่องราวเนี่ยถ้าจะสอนคนเพราะคุณเจอมากับตัวแล้วจะสอนกับนิสิตนักศึกษาหรือน้องๆโกบอยมองว่าไอ้นี่คือเรื่องใหญ่นะครับเอจะสอนยังไงดี
ครับ ผมรู้สึกว่าอย่าคิดว่าตัวเองเก่งดีกว่ามันยังมีอะไรที่เหนือกว่าที่เราคิดอีกเยอะมากซึ่งผมคิดว่าโดยปกติผมเป็นคนรอบคอบมากๆแล้วผมติ๊กเช็คหลายอย่างถึงความที่มันไม่ชอบมาพากลมากๆก่อนที่จะไปโดนควบคุมตัวจนหลงเชื่อไปครับเพราะฉะนั้นต้องอย่างแรกเลยคืออย่าคิดว่าตัวเองเก่งครับ
ครับ
คอยระวังอย่าประมาทกับทุกย่างก้าวของชีวิตเลยครับไม่งั้นพลาดไปชีวิตผม
ครับ